เดี๋ยวรอดูครับยังตอนนี้ skill ไม่ออกโหนาทีกว่าแล้ว แต่นำอยู่ด้วยไงเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเครื่องเทอร์โบ <laughs>
เอาเลยเอาเลย
อันนี้เครื่องเทอร์โบ รอดูครับ รอดูนานแล้วเนี่ย นี้ปั่นโป้งเยอะไปหน่อย <laughs> อ๋อหลังตายแล้วด้วยโหเราจะได้เห็น skill แล้วเนี่ย <laughs> อ่าเนี่ยมาแล้วนี่แหละครับเฉลยตัวนี้ครับนี่ เฉลยเลยเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเป็นไง จับปุ๊บแล้วรีบจ่ายแต่ว่าเพื่อนยังไม่พร้อมเล่น เปิดแล้ว เสียประตู ดูทำไงครับ ออกขวามา โอ้โหเกี่ยวแบบพื้นฐาน อะเหย อะเหย อะเหยอะอะอะ อะเหยโอ้ยปัดโอ้ยตรงนี้ นิดเดียว โอ้จบเกมไปอย่างมัน มันก่อนผมถ่ายเสียดาย <laughs>